วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นายนิมิต ปัทมเจริญ นายอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานพิธีต้อนรับการอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน เข้าสู่หมู่บ้าน และการแลกเงินขวัญถุงของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านตาจง หมู่ที่ 5 ตำบลตลาดทราย อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายธีรพันธ์ แพงเพ็ง กำนันตำบลตลาดทราย และประธานคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านตาจง เป็นผู้อัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 พร้อมขบวนฟ้อนรำของกลุ่มสตรีแม่บ้าน ขบวนธงเกียรติยศของผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการ ทั้งส่วนท้องถิ่นและข้าราชการในพื้นที่ คณะครู ขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และวงดุริยางค์จากนักเรียน แห่เข้าบริเวณหอประชุมโรงเรียนวัดโพธิ์ศรีบรรจง จากนั้นเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านตาจง ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมต่อประธานพิธี โดยบ้านตาจงหมู่ที่ 5 ตำบลตลาดทราย เป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อปี 2564 ต่อมาได้รับการยกระดับเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน และได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงเมื่อปี 2566 ซึ่งเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มอบให้กับหมู่บ้านเป็นเงินประเดิมเริ่มต้นขวัญถุง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ก่อนเปิดโอกาสให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนได้แลกเงินขวัญถุง เพื่อสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ขยายกว้างขึ้น พร้อมทั้งเพื่อเป็นสิริมงคลยิ่งแก่ผู้ที่แลก กิจกรรมจัดขึ้น ณ หอประชุมโรงเรียนวัดโพธิ์ศรีบรรจง บ้านตาจง ตำบลตลาดทราย อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากรของโรงเรียน และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมพวง นำโดยนางสาวเพ็ญโฉม ศรีแสด พัฒนาการอำเภอชุมพวง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นักวิชาการพัฒนาชุมชน อำนวยการจัดพิธีให้สมพระเกียรติและตรงตามแนวทางการขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อรายงานผลการจัดกิจกรรมให้กับจังหวัดนครราชสีมาทราบต่อไป น้ำฝนแสงอ่อนถ่ายภาพ นภรัตน์ กันทิยา เรียบเรียง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมพวง รายงาน